สวัสดีค่ะ อยู่กับ Chanee Mee Cheese ค่ะชะนีไทยในฝรั่งเศสนะคะสะใภ้ฝรั่งเศสค่ะ แน่นอนค่ะวันนี้ต้องมาไลฟ์แน่นอน เพราะว่าศบคประกาศออกมาอย่างชัดเจนแถลงเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าทีนี้นะคะก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าเอ่อก็มีหลายท่านนะคะที่แบบ message เข้ามาในเพจนะคะว่าจะเอ่ออยากมาฟังไลฟ์นะคะ แต่ว่าก็ต้องขอโทษด้วยคือไม่ได้แจ้งว่าเออจะมาไลฟ์อะไรอะไรกี่โมงอะนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะวันนี้ว่าคุณลูกอยู่กับคุณแม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ก็คือแบบเอ่อ schedule ของชีวิตนะคะ อยู่กับคุณลูกค่ะนี่นางนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะนั่งอยู่ข้างๆ โอ้ดาริกาไม่ปิดไฟของมามองสิลูกนางปิดไฟอ่ะเปิดไฟให้มามองหน่อยมามองหน้าดำลูกอ่ะ
Laissez-moi.
เออ s'il te plaît โอเค
C'est moi, c'est
โอเค ให้นางเล่นข้างๆไปแล้วกันนะคะ ถ้าหน้าดำนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ฟังเสียงเอาแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้มาสรุปตรงนี้เลยค่ะว่าทางศบคนะคะแถลงออกมาว่าอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการเดินทางเข้าเมืองไทยนะคะ ก็มี สี่ หัวข้อหลักๆนะคะที่สรุปไว้นะคะ ตรงนี้คือ หนึ่ง ระงับการเข้าประเทศไทยแบบ test and go ออกไปอย่างไม่มีกำหนดบอกนะคะว่าถึงเมื่อไหร่ ก็คือจะไม่มีการลงทะเบียนเข้าไทยแบบ test and go อีกแล้วค่ะสำหรับตอนนี้สำหรับเดือนนี้นะคะ เพราะว่าทางศบคนะคะไม่บอกเลยค่ะว่าจะระงับถึงเมื่อไหร่ ทีนี้นะคะ ข้อที่สองค่ะที่ทุกคนเฝ้ารอมากนั่นก็คือสำหรับคนที่ลงทะเบียนแบบ test and go ไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังตกค้างอยู่นะคะ สามารถเข้าประเทศไทยได้ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ ย้ำนะคะ สิบห้า มกราคม อย่างเช่นถ้าบินจากประเทศต้นทาง สิบสี่ แล้วถึงวันที่ สิบห้า โอเคค่ะ นั่นคุณยังสามารถอยู่ในระบบแบบ test and go ได้ก็คือนอนรอผล พี ซี อาร์ แค่ หนึ่ง คืนที่โรงแรมนะคะ แต่ถ้าบิน สิบห้า แล้วถึงไทย สิบหก อันนี้ไม่นับรวมนะคะ อันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกบินไว้ สิบห้า แล้วถึงไทย สิบหก นะคะ แต่ถ้าใครบินถึงวันที่ สิบห้า นั้นโอเคค่ะ สวัสดีค่ะคุณซินียินดีมากค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็มาฟังการแชร์ข้อมูลนะคะ โอเค ข้อที่สองตรงนี้ที่เขาบอกว่าสำหรับกลุ่มตกค้างที่ลงทะเบียนแบบ Test and Go ไว้แล้ว แล้วก็เข้าได้ถึงวันที่ สิบห้า เนี่ย มันก็จะยังมีจำนวนตั้งแต่หลังวันที่ สิบห้า มกราคมเป็นต้นไปนะคะ ก็ยังจะมีจำนวนผู้ตกค้างนะคะ ซึ่งทางศบคเนี่ยเขาบอกว่าจำนวนน้อยไง คือส่วนใหญ่แล้วจะลงทะเบียนจนถึงประมาณเดือนมีนาคมนะคะ ที่ลงทะเบียนแบบ Test and Go ล่วงหน้าไว้ เขาบอกว่าจำนวนน้อย อีกอย่างหนึ่งคือเที่ยวบินก็ยกเลิก หรือบางคนก็คือยกเลิกการเดินทางเอง คือแบบแต่มันก็ยังมีคนที่ได้รับผลกระทบไงคะ คือจะฟังจากตรงนี้เนี่ยเขายังไม่มีมาตรการ คืออาจจะไม่มีมาตรการที่มาช่วยอะไรเลยก็ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้แบบพูดในรายละเอียดตรงนี้มาค่ะว่าสำหรับคนที่เดินทางถึงไทยตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมเป็นต้นไปที่อยู่ในกลุ่มตกค้างแบบ test and go อ่ะ คือจะยังไง ยกเลิกไปเลยหรือว่าต้องลงทะเบียนใหม่ สวัสดีค่ะคุณนิรมนยินดีนะคะ คือต้องลงทะเบียนใหม่ หรือว่ายกเลิกไปเลย ต้องแบบทำขอ Thailand Pass อะไรใหม่ทุกสิ่งคือตรงนี้นะคะ ไม่มีรายละเอียดตรงนี้ประกาศออกมาวันนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยคิดว่าเดี๋ยวก็ให้รอการประกาศออกมาเป็นราชกิจจานุเบกษา แล้วก็สถานทูตของแต่ละประเทศนะคะ สถานทูตไทยในต่างประเทศของแต่ละประเทศนะคะ น่าจะประกาศออกมาอย่างชัดเจนในรายละเอียดนะคะ อันนี้ก็ขอให้ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มผู้โชคร้ายตรงนี้ อ่านิรมนดีใจจังเลยค่ะ ลูกชายบินวันที่ สิบสาม เยี่ยมค่ะยินดีด้วยนี่คือแบบปุ้มก็ช่วยลุ้นสำหรับทุกคนอยู่นะคะว่า เออ ขอให้เดินทางเข้าไทยก่อนถึงวันที่ สิบห้า เพราะว่าก็เข้าใจอะค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นเราแล้วแบบจองไว้แล้วอะแล้วมันมันอยู่ในช่วงที่กำลังเปลี่ยนแปลงช่วงเนี้ย คือมันก็เสียใจอะเพราะแผนการเดินทางเราทำไว้ทุกอย่างแล้ว จองโรงแรมแล้ว เครื่องบินก็แล้ว คือทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเงินนะคะ คือมันคือค่าใช้จ่ายอะเนาะ โอเค เราก็คนหาเช้ากินค่ำอะนะคะ ไม่ได้แบบว่าเงินถุงเงินถังที่แบบเลื่อนได้ชิวๆก็ไม่เป็นไร ฉันค่อยเข้า อันนี้มันก็ไม่ใช่อะเนาะ โอเค อ่ะ ข้อ สาม ค่ะ นั่นก็คือยกเลิกกลุ่มเสี่ยง แปด ประเทศในแอฟริกาค่ะ นั่นก็คือเมื่อก่อนเนี่ย พวกกลุ่มประเทศที่แบบมีการระบาดของโอไมครอนแรกๆนะคะ ไทยห้ามเข้า ต่างประเทศก็สั่งห้ามเข้า สวัสดีค่ะ คุณรัตนาพรนามขอโทษนะคะ ถ้าอ่านชื่อผิด ขอบคุณค่ะที่เข้า ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูไลฟ์อุ้ยขอโทษค่ะ <coughs> ไออีกแล้ว โอเค ยกเลิกกลุ่มประเทศเสี่ยงแอฟริกานะคะ จากแอฟริกา เพราะว่าตอนนี้โอไมครอนน่ะมันก็แบบไม่ได้มาจากแค่แอฟริกาแล้วค่ะ มาจากทั่วโลกแล้ว อย่างเช่นประเทศอื่นๆ ยู เค มาเลเซีย กัมพูชา Cambodia บ้านเราเนี่ยค่ะ สิงคโปร์เขาก็ยกเลิก ก็คือรับนักท่องเที่ยวหรือว่านักเดินทางที่นาฬิกาขาหนูไม่ดึงค่ะลูก นางอยู่ข้างๆลูกอยู่ข้างๆนางดึงนาฬิกาขาหนูไม่ดึงนะลูก โอเค คือยอมรับกลุ่มนักท่องเที่ยวจากแอฟริกาหมดแล้วค่ะ เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยโอไมครอนมันก็ไปทั่วโลกแล้วค่ะ อย่างอเมริกาตอนนี้นี่คือแบบติดเชื้อกันวันละล้าน ฝรั่งเศสก็ สามแสนกว่า แล้วก็ในนั้นเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์โอไมครอนเข้ามาแบบแซงแซงเบียดเบียดกับเดลต้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แบบมันก็ไม่ได้มีเหตุผลที่จะระงับบางประเทศอะเนาะ เพราะมันก็แบบระบาดไปทั่วโลกแล้ว ซึ่งอันนี้ปุ้งก็เห็นด้วยนะคะว่าแบบอืมเนาะมันก็ระบาดไปทั่วโลกแล้วอะโอไมครอนแบบเราก็ไม่ได้ว่าสามารถคลุมได้ ต่อไปนะคะข้อ สี่ ค่ะ อันนี้ก็คือดีตรงที่จะขยายพื้นที่ Sandbox สวัสดีค่ะคุณรัตนพรมาเสียใจมหาศาลสำหรับเราทนรอเข้าบ้านมา สอง ปีเต็มๆ โอ้ยรอหน่อยนะคะ รออีกหน่อยนึง เดี๋ยวรอบหน้านะคะ ถ้าไทยเปิด Test and Go อีกแนะนำเลยค่ะ จองแล้วไปเลย <laughs> อันนี้คือมันก็สามารถทำได้ในกรณีของคนที่แบบมี work schedule แบบ flexible นะคะ ถ้าถ้าใครที่แบบลางานยากต้องลางานล่วงหน้าหลายวันเนี้ยก็จะยากหน่อยในการ organize การการการเดินทางเข้าเมืองไทยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเออเป็นแม่บ้าน <laughs> เลี้ยงลูกเนี้ย บางทีก็หนีสามีกลับไทยได้แบบว่าให้สามีอยู่ทำงานอะไรเงี้ยนะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่แบบรอการเดินทางเข้าไทยนะคะ อันนี้ก็ขอแนะนำอะค่ะว่ารอบหน้าถ้าสมมติว่าเปิด Test and Go หรือว่าเปิดประเทศแบบเต็มๆอีกเนี้ยแนะนำให้รีบจอง <laughs> ภายในเดือนนั้นเลยนะคะ จะได้เออเข้าไทยอะไรเงี้ยโอเค กลับมาข้อที่ สี่ นะคะ ก็คือจะเป็นการขยายพื้นที่ Sandbox นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการแบบมีการให้ข่าวว่า Sandbox เนี่ยจะให้เหลือแค่ภูเก็ต Sandbox ทีนี้ต่อไปจะมีสามจังหวัดนะคะที่เพิ่มขึ้นมาใน Sandbox นะคะ ก็คือสุราษฎร์ธานีค่ะ จะเพิ่มพื้นที่แค่เกาะค่ะ เกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่า และก็จะเพิ่มอีก สอง จังหวัดนั่นก็คือกระบี่และพังงา แต่กระบี่และพังงาเนี่ยคือทั้งจังหวัด สวัสดีค่ะ มาดามตีวีซ่าฝรั่งเศส bonjour ค่ะ bonjour comment ça va อ่าแล้วเพิ่มพื้นที่ Sandbox เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคมค่ะ นั่นแสดงว่าใครที่วางแผนจะกลับเมืองไทย แต่กลับแบบ Sandbox นะคะ สามารถสามารถเลือกได้ สาม จังหวัดนอกเหนือภูเก็ตนะคะอ่ะสามารถเลือกได้ สี่ จังหวัดก็คือภูเก็ต สุราษฎร์ตามเกาะแก่งต่างๆ กระบี่ทั้งจังหวัด พังงาทั้งจังหวัดนะคะ แล้วก็สามารถลงทะเบียนขอ Thailand Pass ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคมเป็นต้นไปนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเออก็มีทางเลือกให้นักท่องเที่ยวมากขึ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบไปกระจุกตัวกันอยู่ที่ภูเก็ตอย่างเดียวอ่ะแล้วก็สำหรับการเข้าแบบ sandbox ก็เช่นเดิมเลยค่ะ โรงแรมจ่ายเอง เจ็ด วัน ในกรณีที่แบบได้รับวัคซีนมาครบเรียบร้อยตามที่ประเทศไทยยอมรับนะคะ แล้วก็จะต้องจอง อาร์ ที พี ซี อาร์ สอง ครั้งค่ะ ในการตรวจนะคะอืมสองครั้งนะคะ โอเค สรุปแล้วเนี่ยก็คือคนที่ตกค้างอยู่ในระบบแบบ Test and Go เนี่ย เข้าไทยได้ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ หลังจากนั้นจะต้องเข้าเป็นแบบ Sandbox หรือว่า Alternative Quarantine ถ้าขยาย อ๋อ ใช่ค่ะพี่ตี ขยายพื้นที่ Sandbox วันนี้สบคประกาศออกมาไม่มีเกาะช้างค่ะ เมื่อวานเนี่ยที่ให้ข่าว คนที่ให้ข่าวคือรัฐมนตรีอนุทินนะคะ แต่เป็นการให้ข่าวก่อนที่จะมีการประชุมกับสบคชุดใหญ่ คาดว่าหลังจากที่แบบเออจะ ประชุมตกลงตกลงกันแล้วไม่ได้ตกลงนะคะ ตกลงกันแล้วเนี่ย ก็คงจะเหลือแค่เนี้ยค่ะ สมุย สุราษฎร์ กระบี่พังงานะคะ ก็นะ อ่ะอย่างน้อยก็มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นเนาะพี่ตีเนาะ ถ้าพี่ตีอยากจะกลับบ้านก็รีบนะพี่รอบหน้า ถ้าแบบ Test and Go เปิดนี่แบบจองกลับเลยค่ะ อ่าต่อไปนะคะ อ่ะ แง่พี่ตีร้องไห้มา <laughs> โอเคสำหรับคนที่เออ เอ่อหลังที่ติดค้างอยู่ในระบบ แล้วก็แบบเข้าไทย ไม่ทันวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ อย่างเช่นเออถึงไทยวันที่ สิบหก มกราคมอันนี้นะคะ ก็ให้รอติดข่าติดตามข่าวจากสถานทูตนะคะว่าเขาจะประกาศออกมายังไงนะคะ อย่างเช่นว่าเออจะต้องเตรียมเอกสารใหม่ทั้งหมด จองโรงแรมใหม่ไหม แล้วโรงแรมที่เคยจองไว้แล้วเนี่ยเขาแบบ คืนเงินให้ ซึ่งคาดว่าคืนเงินให้แน่นอนค่ะ แต่ต้องรอหลังจากการประกาศเป็นราชกิจจานุเบกษาออกมานะคะ ก็คือแบบเออมันตามกฎหมายแล้วอะไรเงี้ย คาดว่าโรงแรมก็คือจะคืนเงินให้อยู่แล้วค่ะในในสำหรับคนที่จองแบบ Test and Go ไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วมันก็จะมีแบบ ตรงที่ว่าอ่าแล้วคนที่จะต้องแบบ cancel ตั๋วทำยังไง เลื่อนตั๋วทำยังไง แล้วก็ถ้ายืนยันยังจะเข้าอยู่ก็เปลี่ยนมาเข้าเป็นแบบ Sandbox หรือว่า Alternative Quarantine ต้องลงทะเบียน Thailand Pass ใหม่ไหม อันนี้ก็คิดว่าต้องลงใหม่ <laughs> คิดว่าไม่รู้ว่าแบบเออมันมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ แต่สำหรับตัวปุ้มแล้วเนี่ยคิดว่าก็คือต้องลงทะเบียนใหม่ จองโรงแรมใหม่ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ตีติดตามจากอีเมลนี่แหละเป็นแฟนคลับปุ้มก็เป็นแฟนคลับพี่ตีนะคะ เมื่อไหร่จะเชิญไปออกช่องรอนะ <laughs> โอเค อ่า อันนี้นะคะก็ขอให้รอ อันนี้นะคะก็ขอแสดงความเห็นใจแล้วก็เสียใจนะคะสำหรับคนที่เออลงทะเบียนเข้าเป็นแบบ test and go ไว้แล้ว แล้วดันลงทะเบียนไปแบบหลังวันที่ สิบห้า เอ้ย สิบหก มกราเออขอโทษค่ะ หลังวันที่ สิบห้า มกราคม อย่าสับสนนะคะ คือเดินทางเข้าไทยได้ถึง สิบห้า มกราคม สามารถใช้แบบ test and go ได้นะคะ แต่ถ้า เอ่อหลังวันที่ สิบหก มกราคมเป็นต้นไปเนี่ย ต้องเป็นแบบ Sandbox หรือว่า Alternative Quarantine แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุภัทรา ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์ ทีนี้ก็ปุ๊บนะคะ ก็เช้านี้ก็ใช้เวลาแอบลูกไปเข้าห้องน้ำดูคอมเมนต์ทางคนไทยนะคะ ที่อยู่เมืองไทยอะค่ะ บางคนก็เอ่อคอมเมนต์ได้แบบว่าแสดงความเสียใจแสดงความเห็นใจสำหรับคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติที่จองไว้แล้ว ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูทันไลฟ์สดครั้งแรก <laughs> คือว่าไม่สามารถ schedule ไลฟ์สดได้ค่ะ แล้วแต่ว่าคุณลูกจะแบบว่าอนุญาตแม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีบางคอมเมนต์แหละค่ะจากคนไทยที่อยู่ในเมืองไทยก็แบบโหดร้ายมากอะบอกว่า น่าจะยกเลิกไปเลย คือแบบ Test and Go เนี่ยตอนนี้ สวัสดีค่ะคุณวรตาศิวิเชียน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะ น่าจะยกเลิกไปเลย แบบมันติดเชื้อเยอะแล้วเป็นหมื่นแล้วอะไรเงี้ยแบบ จูนจูนนิดนึงคุณคะ คือว่าเชื้อโอไมครอนอะโอเคแหละมันเข้ามาจากนักเดินทางก็จริง แต่ว่าตอนนี้คือก็มันระบาดไปทั่วแล้วอะคือมันก็ยากที่จะแบบเอ่อควบคุมไม่ให้มีการระบาดเพราะว่าโอไมครอนอะมันแพร่เชื้อได้ สองถึงสาม เท่า แล้วก็อยากจะให้เห็นใจคนที่แบบเอ่อเตรียมตัวเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แบบว่าปุ๊บปั๊บแล้วเข้าได้เลยอะไรเงี้ยมันคือตั๋วเครื่องบินมันไม่ใช่ตั๋วรถไฟไง คือมันจะต้องเตรียมอะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ มาดาม France สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์กัน โอเคค่ะ ก็เนาะขอให้ทุกคนนะคะได้เดินทางถึงไทยอย่างสวัสดิภาพนะคะสำหรับคนที่เดินทางเข้าไทยทันวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่ เอ่อตกค้างแล้วแบบดันจองไปตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมเป็นต้นไปนะคะ ก็อันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะว่าเอออาจจะต้องดำเนินการใหม่ อาจจะต้องเปลี่ยนแผนอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้เออเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะโอเคค่ะ มาดานิกาปีนขึ้นมาละอ่ะนี่ค่ะนางวนๆอยู่ตรงนี้ขอบคุณนะคะ ให้แม่ไลฟ์นิดนึง <laughs> โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะต้องเอ่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ก็สู้โอมิครอนกันต่อไปสู้โควิด สิบเก้า กันต่อไปนะคะอ่ะบ๊ายบายลูกสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ก่อนจากไป <laughs> อย่าลืมกดไลค์ลูกอ่ะกดไลค์ give me thumb up อ่าใช่ค่ะพี่ตีบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนอ่ะ give me thumb up นั่นแหละ pouce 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 bleu pouce bleu pouce bleu ฝรั่งเศสนะคะ thumb up อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า pouce bleu นะคะ pouce bleu อี give me thumb up <laughs> bisous ค่ะ bisous คุณลูกอย่าเพิ่งกดแม่ยังไม่จบเลยลูกเอ้ยเอ่อ <coughs> กดแชร์นะคะ ฝากกดแชร์ด้วย แล้วก็ถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไปนะคะ ก็กดกระดิ่งริงริง <laughs> เอาไว้ให้ด้วยนะคะ Ring ring อีกแล้วมันไม่มีลูก ring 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 มันจะอยู่หน้าจออยู่อยู่บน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  YouTube ของคนของของคนที่ดูแม่ค่ะลูกนะไม่มี ring ring อะไร give me thumb up ทีเดียว pouce bleu pouce bleu give me thumb up bye bye bisous <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย